โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็พบผมอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับเราก็จะมาทำคลิปนั่งดู คนกินข้าว EP ที่ 2 แล้วครับทุกคนครับก็โอเคนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะคะ ก็ขอเกริ่นก่อนเลยว่าวันนี้เราจะมานั่งดูคลิป กินข้าวนั่งดูคลิปคนกินข้าวนะครับคือผมบอกเลยนะผมอดอาหารมาเนี่ยอันนี้ไม่ได้โกหกนะผมอดอาหารจริงๆผมอดมาประมาณ ได้ประมาณยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าอ่ะ จริงตอนนี้หิวมากแล้วก็แบบ อยากทรมานตัวเองอีกครั้งหนึ่งอะครับผมรู้สึกว่า <laughs> ผมกูเรียนมันยาวอยู่ไหม <laughs> ไม่เกี่ยวแล้วว่าโอเคนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ว่าวันนี้ผมจะทนไหวไหม <laughs> นะครับผมโอเคนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับทุกคนนะฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมจะ เป็นยังไงนะครับผมว่าผมตายแน่นอนนะครับไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าคิดเอานะครับทุกคนไปเริ่มดูกันเลยครับไปฮะ โห อย่างใหญ่อ่ะชิดบอลนะทุกคน โห น่ากินมาก โหฟังเสียง โหไม่ไหวว่ะ โอ้โหเชี่ย ไม่ไหวจริงทุกคน กรอบมาก อยากกินว่ะ โอ้ เอาเข้าไป ใครที่ดูคลิปนี้ตอนดึกก็ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับทุกคน <laughs> กูแม่งทำอะไรอยู่เนี่ย <laughs> ดูดิ โอ้โห คือมันกรอบมากเลยนะทุกคน คือแบบกรอบเสียงแบบ แล้วเขากินแล้วเขาไม่อ้วนเนี่ย <laughs> กูกินแล้วกูอ้วนชิบหายเลย <laughs> ไอ้สัสกูกินแล้วกูอ้วนชิบหายเลยเหี้ย โอ้โห เช็ดเค โอ้โหหน้าตาเขาคือแบบอร่อยอะแบบอร่อยมากอะ ดูดิครับโอ้โห โอ้โหทุกคน ยังจะมามองอีกครับ <laughs> ดูดู ดูฮะ ยั่วกูชิบหายเลย <laughs> ยั่วจัดๆอ่ะ โหหมดไปแล้วนะครับหนึ่งลูกหนึ่งชิ้น โอ้โห สุดยอดอ่ะ หมดละ คือมันแม่งเยิ้มเลยอ่ะโอ้โหเขากินแล้วเขาไม่อ้วนได้ไงวะเนี่ย เชี่ยโอ้ดูอันใหญ่ฮะทุกคน โอ้โหอันนี้ เสียงรถใช่ไหม ไอ้สัตว์โอ้โหชีสมันไม่ยืดแล้วมันเย็นแล้วไงทุกคนน่าจะประมาณนั้นนะฮะ โอ้โหจิ้มไปแล้วครับ จิ้มไปแล้วโอ้กินแล้วครับ กินแล้ว อุ้ยทุกคนท้องร้องแล้วว่ะ <laughs> ท้องร้องเลยเฮีย โอ้ โห เชดโด โห เชี่ย เอ้ยขอหยุดก่อนนะครับทุกคน <laughs> ผมไม่ไหวว่ะ <laughs> ผมไม่ไหวจริงๆกับคลิปนี้ไม่แบบทรมานชิบหายเลยอ่ะโอ้โหจะจบแล้วด้วยนะครับผมดูมา <laughs> ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยข้างล่างอะไรโอ้โห ของร้านสะดวกซื้อโอ้โหดูหน่อยละกัน ไอ้สัตว์ตอนซดนี่กูแบบ โอ้ยสัตว์เอ้ย เขาไม่อ้วนยังไงวะเนี่ย เขาหิวเหรอครับ เฮีย โอ้โห ข้าวหน้าปลาหมึก โอ้โห เฮดโด โอ้โห หิวอ่ะ ทรมานนะเนี่ย อันนี้อะไรฮอทดอกอ๋อ corn dog อ๋อนม ว้าว โอ้โหแม่งเอ้ยโอ้โห โอ้โหเลย
아우, 유산균 맛.
รสชาติเหมือนช็อกโกแลต โอ้ อะไรอ่ะ โอ้ข้าวปั้น โอ้โหเยดโด โคตร โคตรสุดว่ะ โอ้โหจิ้มกับมาม่า หิวอ่ะอยากกินน่ะ เดี๋ยวผมขอดูกอไปหน่อยนะอยากเห็นตอนเขากินในฮอทดอก เนี่ยแหละตรงนี้แหละโอ้โหสี โอ้โหเย็นแม่ โอ้โหฮอทดอก โอ้โหภาพไม่ชัดอีกกู โอ้ยแป๊บนึงปรับก่อน ภาพไม่ชัด โอ้โห เขากินคือแบบ คือแม่งยั่วจริงๆอ่ะ โอเค โอ้โหอันนี้ ตอปกกีนะฮะโอ้โหเทน้ำจิ้มลงไปใส่น้ำร้อน โอ้โหสัตว์ เอาจริงปะถ้าสมมุติผมกินนะกูอ้วนตายหาครับ <laughs> ผมอ้วนตายหายคือแบบ กูคงเป็นหมูเลยอะ <laughs> เป็นหมูไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ขนาดตอนนี้ก็ยังเป็นหมูนั่นนะ <laughs> โอ้ยไม่รู้จะลดยังไงแม่งเอ้ย เขากินเก่งมากเลยอะ โอ้โห โอ้โหจิ้มน้ำจิ้ม กินแล้ว หมดเลยเหรอ โอ้ ตอกบกกีสักนิดนึงอ่ะเอาเข้าไป มีการซูมด้วยนะไอ้เหี้ย เอาละ เอาร้อน <laughs> ไอ้สัตว์กูรู้เลยร้อนไอ้เหี้ยหน้าตาคือแบบ อุ้ย แต่พูดจริงๆนะทุกคนคือเขาหล่อมากแล้วเขาแบบ เขากินยังไงวะเขาไม่อ้วนเนี่ย <laughs> กูอยากรู้มากเลยเขากินยังไงเขาไม่อ้วนเนี่ยไอ้สัตว์แล้วคือแบบคนเกาหลีแม่งอ้วนยากด้วยแหละนะครับผม ไม่รู้ใช่ปะนะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวขอดูอันอื่นดิ เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โห นี่คืออาหารที่ดีโอ้โหจริงจริง โอ้โหไส้กรอกโอ้โหพ่อมึงอะไส้กรอก โอ้โห มันคือไส้กรอกอะไรทุกคนไส้กรอกอีสานเหรอหรือว่าไส้กรอก อะไร เดี๋ยวนะ ไส้กรอกอีสานเหี้ยอะไรนี่มันเกาหลี <laughs> อะไรของกูเนี่ยไอสัตว์ ไอ้ <laughs> เหี้ย กูเขากินแบบ เขากินแบบอร่อยอ่ะ <laughs> ไอสัตว์เล่นกันแล้วเอาของกินมาเล่นแล้วโอ้โห ไอ้นี่ก็กินไม่หยุดเลยนะ
뭐야, 그렇게 말아먹어.
โอ้
이렇게 탁 해서
โอ้
쑥.
หมดเลยฮะ นั่นไงกูว่าละ หิวอะ โอ้ ไม่ไหวแล้วว่ะทำไงดีวะเฮีย โอ้เอาซะหน่อยเอาอีกนิดนึงก็ได้ โอ้โหไอสัตว์ไม่ไหวแล้วอะ ไอสัตว์ อะไรอ่ะเนี่ยชีสเหรอ คืออะไรอ่ะ ผักกาดอะไรอะไรดองดองแน่เลย โอ้โห พอ ยังจะเปิดต่อให้กูอีกนะ <laughs> พอแล้วครับทุกคน ผม ไม่ไหวแล้วทุกคนครับก็คลิปนี้ก็ขอโทษทุกคนจริงๆนะครับถ้าใครมาดูตอนดึกๆเนี่ยก็ขอโทษขอทุกอย่างอ่ะผมขอโทษจริงๆ ไอ้ <laughs> เหี้ยกูทรมานมากเลยอ่ะแบบ มันทั้งแบบทรมานทรมานอย่างเดียวอ่ะเข้าใจว่ามันแบบมันไม่มีคำไหนที่จะพูดแล้วอ่ะ คือ สรรหามาทำนะกูเนี่ย <laughs> เฮ้ยกูอย่างชอบเลยสัตว์โอเคนะทุกคนใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมไปแล้วทุกคน <laughs> ไม่น่าทำเลยทำแล้วก็หิวเหี้ย